อยู่กับผมนะครับโฟกัสนะฮะจำได้ป่ะครับจุ๊บจุ๊บ แม่ โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มาก นี่คืออะไร
ข้าวตังหมูหยอง
เฮ้ย ต้องกินอ่ะ
โอ้โหกะละแมเยอะมาก เนี่ยอันนี้อร่อย
อืม
เดี๋ยวชิมอ่ะ แล้วแกะได้ทุกอย่างเลยไหมอ่ะ
ไก่ทุกอย่างเลย
แกะได้ไหมอ่ะ อันนี้อร่อยอ่ะ
ก็ปอนจริง
เอาถุงมาได้
อืม
อันนี้แกะได้ไหม
เอ้า นี่มันถามแบบ
หมูกระจกเหรอ
เฮ้ยอันนี้ข้าวตังเหรอ อร่อย เอาไหม อันนี้ใครอยากกินอีกกินได้แล้วนี่ข้าวตังหมู
นี่ไงเพิ่มน้ำหนักให้ผม
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าแบบ
เราดูไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
หิวไหมครับ
ตอนนี้
อร่อยไหมครับ
ห้องพี่อ่ะ
ใครให้มาเหรอครับ
อยากมีกิจกรรม
พี่หล่อ ขอบคุณพี่หล่อมาก
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเข้าหาใคร
โอ้
สปอนเซอร์รายใหญ่ของ ลองเข้ากับแกดูก่อนเข้าไปพัก
หอมมากครับ
มีการ
อร่อยมากเลยค่ะ
แล้วพี่ก็เลยถาม